กับที่หัวหินนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบ้านของพ่อ นางรำนับพันชีวิตนะคะ เตรียมที่จะรำถวายอาลัยที่หน้าบ้านพ่อเป็นครั้งแรกในวันที่ ห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ที่โรงเรียนหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีพิธีบวงสรวงปู่แก่และบูรพาจารย์ด้านนาฏศิลป์ไทย เพื่อความเป็นสิริมงคลในการจัดกิจกรรมรำถวายอาลัยหน้าบ้านพ่อ เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ ที่บริเวณถนนเพชรเกษมด้านหน้าวังไกลกังวลเวลาประมาณหนึ่งทุ่มและในวันงานจะมีนางรำทั้งที่เป็นสุภาพสตรีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ในพื้นที่หัวหินและใกล้เคียงเข้าร่วมอย่างที่เห็นในตอนนี้นะคะ ก็คือมาซ้อมรำร่วมกัน เบื้องต้นนั้นเขาตั้งเป้าหมายไว้เพียงแค่ ห้าร้อย คน แต่ปรากฏว่าเมื่อข่าวสารแพร่กระจายออกไป และก็มีการเปิดให้ลงทะเบียน ปรากฏว่าบรรดานางรำนะคะ ก็ได้มาร่วมลงทะเบียนนับเป็นพันชีวิตแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีการฝึกซ้อมกลุ่มย่อยๆกันแล้ว ในวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ ก็น่าจะเป็นภาพที่สวยงามอีกจุดหนึ่งค่ะ